สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้แจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวนะคะว่าบริษัทกลุ่มบริษัทเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลซูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า เค ที ไอ เอส นั่นเองนะคะ มั่นใจผลผลิตอ้อยปี หกเจ็ดทับหกแปด มากกว่าปี หกหกทับหกเจ็ด แน่นอนค่ะ ซึ่งนายประพันธ์สิริวิริยกุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และก็นายสมชาย ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค ที ไอ เอส นี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้นำในในอุตสาหกรรมน้ำตาลและก็อุตสาหกรรมต่อเนื่องครบวงจรค่ะ ร่วมให้ข้อมูลนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ของของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยได้ชี้แจงผลการดำเนินงานรอบ หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีรายรายได้รวมนะคะ อยู่ที่ แปดพันหกร้อยสิบหก ล้านบาท ทั้งนี้ผู้บริหารกลุ่ม เค ที ไอ เอส นี้นะคะ ก็มั่นใจว่าในฤดูหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั้นนะคะ จะมีผลผลิตอ้อยมากกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่คาดว่าจะไม่แล้งเหมือนปีก่อนค่ะ และการเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อยของชาวไร่อ้อยด้วย ซึ่งผลผลิตอ้อยที่มากขึ้นจะส่งผลดีไปยังสายธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งการผลิตน้ำตาลทราย ไฟฟ้า เอทานอล และก็เยื่อกระดาษจากชานอ้อยนั่นเองค่ะ